สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกสร้อยสุวิมลนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานนะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ นะคะ ได้แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ พาดข้ามสี่เส้นนะคะ นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นมา พาดข้ามสี่เส้น พาดข้ามสี่เส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ พาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุด เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สี่ นี่นะคะ นะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะ ดึงทีละเส้นนะคะ ดึงไล่ทีละเส้นไปนะ ดึงไล่ไปทีละเส้นนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ สอดลอดไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะ พับลงมานะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงไปค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นนะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะคะ สอดไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราทำแบบนี้นะคะ ก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ เปิดเส้นออกมานะ จับริบบิ้นค่ะ โค้งมาแบบนี้นะคะ โค้งมาแบบนี้นะ เส้นนี้นะคะ มาสอดรูนี้ โค้งมาตรงๆแบบนี้เลยนะคะ ดึงมา นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เราจะทิ้งหนึ่งเส้นไว้นะคะ ข้ามมาหนึ่งเส้นนะ มาโค้งมาอีกเส้นหนึ่งมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะข้ามมา หนึ่งเส้นนี้ทิ้งไว้ แล้วก็มาเอาเส้นนี้ค่ะ ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มาเอาเส้นนี้ นี่ค่ะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เห็นนะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะ สี่เส้นนะคะ นี่นะ สี่เส้นนะคะ เปิดเส้นนี้มานะคะ เราจะเอาเส้นนี้ดึงมาแบบนี้ค่ะ พับลงมา นี่นะคะ เส้นของเรานะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นนี้ หนึ่งเส้นนี้นะคะ มาสอดรูนี้ นี่นะ มาสอดรูนี้นะ ดึงขึ้นไปค่ะ พับมา บิดเป็นกลวยแบบนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ ดึงมาให้สุดเลยนะคะ แล้วเราก็ดึงลงมาล็อกแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ดึงแบบนี้นะคะนะก็จะได้กลีบแบบนี้ นะคะ เปิดเส้นมา พับขึ้นด้านบนค่ะพับลงมาแบบนี้นะบิดเป็นกลวยแบบนี้ ดึงมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะพอได้แบบนี้เราก็พับไปอีกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับสอดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ค่ะ เปิดเส้นนี้มาค่ะพับมาด้านนี้ พับลงมานะบิดเป็นกลวยมา นี่นะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะอีกชั้นหนึ่งนะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แล้วนะเราก็เปิดเส้นริบบิ้นออกมา พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกสร้อยสุวิมลนะคะ สวยๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ